พื่อนเห็นญาติโยมมาเนี่ย เข้าใจไหม ถ้ากูไม่ลงมานั่งล่ะมึงเชื่อไหมด่ากูเนี่ยเป็นวงเป็นวงแล้วเนี่ย มันเป็นก้อนไง แตะหน่อยเนี่ยเจ็บจะตายไปเนี่ยกลับไปเนี่ยกูต้องไปคว่ำให้พวกเนี้ยเอาขอกคึงให้มันขยายออกละ จริง เพราะมันนั่ง นะ โอ้กูเพิ่งรู้นะว่าทำไมพวกสาวจี้พลอยขัดพลอยกับพวกสาวเย็บผ้าในค่าสินสอดลด ขนาดนี้ลดหวบเลยนะ เพราะดากด้านนี่เอง <laughs> เขาหักค่าดากด้านนี่แหละ ตูดมันด้านหมด กูก็กำลังเป็นอย่างนั้น มึงเชื่อไหมขนาดหมอนวดไปแตะเนี่ยโอ้โหยังเอามีดกรีดเนี่ยมันเจ็บ กูต้องทนนั่งอยู่เนี่ย เข้าใจไหมเพราะอะไรล่ะ ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็หาย ก็ได้มาเห็นพวกมึงให้กำลังใจ นะ เข้าใจไหม มาให้กำลังใจให้ความหวังด้วยเมื่อเช้ากูก็ให้ความหวัง เข้าใจไหม เห็นไหม ให้ทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละเรียกว่ากัลยาณมิตร เกื้อหนุน ในทางจิตใจ ฮะ